คลิปนี้ครูติ๊กก็จะขอแนะนำวิธีการปรับภาพที่พร่ามัวไม่ชัดเจนหรือภาพเบลอๆให้ชัดเจนเป็นเรื่องง่ายๆด้วย PicWish Photo นั่นเองนะครับ สวัสดีครับมาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 9 นาฬิกาเวลาดีที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศที่ง่ายๆเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลากับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ คลิปนี้ครูติ๊กก็จะขอแนะนำวิธีการปรับภาพที่พร่ามัวไม่ชัดเจนหรือภาพเบลอๆให้ชัดเจนเป็นเรื่องง่ายๆด้วย PicWish Photo นั่นเองนะครับเป็นแอปพลิเคชันที่อยากจะแนะนำในคลิปนี้มีความสามารถด้าน AI ในการตรวจจับภาพที่เบลอทำให้ปรับภาพให้คมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับจะมีวิธีการอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนไปรับชมก็ฝากไว้ถ้าชอบคลิปนี้ชอบช่องนี้ก็ช่วยแชร์ช่วยไลค์นะครับถูกใจก็กดติดตามและอย่าข้ามโฆษณาช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับแล้วไปพบกับ PicWish Photo การปรับภาพพร่ามัวให้ชัดเจนเป็นเรื่องง่ายๆกันได้เลยครับ ครับมาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกเราก็ไปเปิด เว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาก็คือ Google Chrome ขึ้นมานะครับมาเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาแล้วนะครับหรือ Google Chrome ขึ้นมาแล้วเนี่ยในช่องค้นหานะครับให้เราพิมพ์คำว่า PicWish เข้าไปนะครับ P เดี๋ยวนะครับ PIC นะครับ with ก็ WISH นะครับนี่ PicWish นะครับจากนั้นก็กด Enter เลยนะครับ อันแรกเลยนะครับนี่ picwish.com นะครับ PicWish AI Photo Edit นะครับ Free Online Photo Editing Tool นะครับ นี่นะครับเป้าหมายของเรานะครับก็คือ picwish.com ตัวนี้นะครับเป็น AI ที่แก้ไขจุดบกพร่องของรูปภาพเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากนะครับ ในส่วนของ PicWish เนี่ยนอกจากที่ ผมได้แนะนำแล้วเนี่ยนะครับยังสามารถจะเป็นทำเป็น remove background ได้ด้วยนะครับนั่นก็คือการลบพื้นหลังได้นะครับแล้วก็ทำได้หลายอย่างนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับครูติ๊กก็จะขอแนะนำในส่วนของ Photo นะครับ Enhancer นะครับตรงนี้นะครับก็คือการปรับภาพที่เบลอหรือไม่คมชัดทำให้มีความคมชัดนั่นเองในส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนอื่นๆนะครับเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับครูติ๊กจะทยอยแนะนำนะครับในส่วนของ PicWish นะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับครูติ๊กก็จะขอแนะนำในส่วนของPhoto Enhancer นะครับหรือการทำภาพที่เบลอให้คมชัดนั่นเองนะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็ไป ล็อกอินก่อนนะครับ คลิกที่ปุ่มล็อกอินนะครับ จากนั้นนะครับเราต้องล็อกอินด้วย 3 ตัวนี้นะครับ ถ้าใครมีอีเมลเป็นของ Gmail ก็สามารถใช้ปุ่มตรงนี้ได้นะครับ หรือจะล็อกอินผ่าน Facebook ก็ตรงนี้นะครับ หรือจะเป็น ล็อกอินผ่าน ID ของ Apple ก็ใช้ตัวนี้นะครับ ให้เลือกอยู่ 3 ตัวนะครับ หรือถ้าเป็น เว็บไซต์องค์กรหรือเว็บไซต์ภายนอกก็สามารถกรอกเข้าไปตรงนี้ได้นะครับ จากนั้นก็กดล็อกอินนะครับสมมติผมเลือกของ Gmail นะครับ เราก็เลือกนี่ครับ เลือกอีเมลที่จะมาใช้นะครับ ที่เป็น Gmail อันไหนของเรานะครับ ผมเลือกมา Gmail ในส่วนตรงนี้นะครับ นี่เพียงเท่านี้เองเราก็สามารถเข้ามาใช้งานในส่วนของ PicWish เว็บไซต์ AI แก้ไขรูปได้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราไปที่นี่เลยนะครับ Photo Enhancer ตรงนี้นะครับ Photo Enhancer ก็คลิกเลยนะครับ เราทีนี้พอเข้ามาในส่วนของทำภาพให้เบลอก็จะมีตัวอย่างเนี่ยครับนี่นะฮะ เราก็สามารถเลื่อนดูได้นะครับว่า before after เป็นยังไงนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะลองทำแล้วก็ไปที่ upload image ตรงนี้นะครับ ก็คลิก upload image เลยนะครับ จากนั้นเราก็ไปเลือกรูปที่เราต้องการอยากจะ ทำให้ คมชัดขึ้นนะครับสมมติผมเลือกรูปแรก ผมเลือกรูปนี้นะครับ ก็กด Open เลยนะครับ นี่ รอสักครู่นะครับ ปกติรูปที่ผมได้มาจะเป็นประมาณนี้นะครับ จะไม่ค่อยคมชัดนะครับ ทีนี้หลังจากที่ผ่านแอปพลิเคชันของ PicWish แล้วเนี่ยนะครับ เป็นไงครับ ภาพคมชัดขึ้นเลยเห็นไหมครับ นี่ครับ เปรียบเทียบ before กับ after เห็นไหมครับ ครึ่งๆนี้นะครับ นี่นะฮะ เปรียบเทียบกันดูได้ชัดเลยนะครับ นี่ ภาพคมชัดขึ้นเยอะเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการอยากจะดาวน์โหลดนะครับ เราก็ คลิกที่ดาวน์โหลด Image ตรงนี้นะครับ นี่ คลิกเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ ก็ทำการ downloading เราถามว่าเก็บไว้ที่ไหน สมมติเราก็เก็บไว้ที่ นี่โฟลเดอร์นี้นะครับ ตั้งชื่อ 0111 นี่ผมตั้งชื่อ 0111 นะครับ ก็ทำการเซฟนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ไปย้อนดูกันนะครับ ไปที่ โฟลเดอร์ที่เราเซฟไว้นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นไงครับ คมชัดมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ จากของเดิมนะครับ ก็คือรูปนี้นะครับของเดิม เนี่ยครับ ภาพจะไม่ค่อยชัดใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเรา ผ่านการ AI ทำการแก้ไขภาพไปแล้วเป็นไงครับ ภาพคมชัดมากยิ่งขึ้นเลยเห็นไหมครับ สวยงามนะครับ ทีนี้ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราต้องการอยากจะทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็เลื่อน scroll เมาส์มาด้านบนจะมีคำว่า Upload Image นะครับ เราเลือกอีกนะครับ สมมติว่าผมเลือกเอารูปผมตอนสมัยวัยเด็กถ่ายไว้นานๆแล้วนะครับ นี่ ก็แค่คลิกนะครับ จากนั้นก็ เสร็จเลยนะครับ AI ทำให้เสร็จเลย อันนี้ก็นะครับภาพจะคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าต้องการอยากจะดาวน์โหลดเราก็กดดาวน์โหลด Image นะครับนี่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ นี่เขาก็จะถามว่าเซฟไว้ที่ไหนตั้งชื่ออะไร แล้วก็ตั้งชื่อตามใจเราต้องการนะครับ 0112 นะครับประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ปิดไปนะครับ เลื่อน scroll ขึ้นมาด้านบนเหมือนเดิมนะครับ จะมีคำว่า Upload Image นะครับ ทีนี้เราลอง อัปโหลดรูปภาพที่มี ภาพ เบลอมากนะครับ เดี๋ยวผมเปิดภาพต้นฉบับก่อนนี่ครับ ภาพนี้ นะครับเบลอมากเลยนะครับ แทบจะมองไม่เห็นหน้านางแบบนะครับ ทีนี้ลองดูว่า AI จะทำได้ไหมนะครับ เราก็เลือกรูปนี้นะครับ จากนั้นก็กด Open นะครับนี่ครับ ปุ๊บเข้าไป นี่คือ before นี่ after นะครับ เป็นไงครับ ภาพคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เปรียบเทียบให้ดูได้เลยนะครับ ระหว่างก่อนกับหลังนะ นี่ไม่ยากเลย เพียงคลิกเดียวเท่านั้นนะครับ เราก็จะได้รูปที่เบอร์ทำให้มีความคมชัดนะครับ นี่ผมดาวน์โหลดก่อนนะครับ ปั๊บมาแล้วก็ตั้งชื่อ 0113 นะครับ ตามคิวนะเรียบร้อยนะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ คลิกเดียวนะครับ สามารถเปลี่ยนรูปที่เบลอๆนะครับ ให้มีความคมชัดมากยิ่งขึ้น โดยที่ไม่ต้องใช้โปรแกรม Photoshop มาจัดการแก้ไขให้หลายขั้นตอนนะครับ เพียงคลิกเดียวคือเลือกรูปภาพแล้ว ก็ จากนั้นก็เป็นหน้าที่ของ PicWish นะครับ AI อันทรงพลังก็จะจัดการ นะครับ เพิ่ม สีสันและก็ความคมชัดให้กับภาพนะครับทำให้ภาพนั้นมีความคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับเจ้า PicWish เนี่ยนะครับยัง ทำการ เพิ่มประสิทธิภาพให้กับรูปภาพได้คมชัดแล้วเนี่ยครับยังใช้งานได้ฟรีนะครับในฟังก์ชันนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถ เอารูปที่ไม่ค่อยชัดทำให้ภาพคมชัดได้มาใช้งานแบบฟรีๆได้ที่นี่ได้เลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในส่วนของ PicWish เนี่ยก็ยังมีทั้งบริการเป็นแบบรูปแบบแอปนะครับแอปพลิเคชัน ใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iPhone นะครับiOS นะครับนี่ หรือจะเป็นแบบเครื่อง Mac ก็ได้นะครับ Windows ก็สามารถดาวน์โหลดไปใช้งานได้นะครับในส่วนของ PicWish นะครับดาวน์โหลดไปใช้งานได้ นอกจากนั้นแล้วนะครับ PicWish ยังสามารถที่จะตัด background พื้นหลังออกได้อย่างเนียนกริบนะครับนี่ดูอย่างตัวอย่างเห็นไหมครับตัดออกได้เลย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของก็สามารถตัดได้นะครับสำหรับ PicWish เนี่ยสามารถทำได้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับเพียงอัปโหลดรูปขึ้นไปแล้วก็ปล่อยให้ AI ทำงานก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับการใช้งาน PicWish เดี๋ยวเราก็ดาวน์โหลดกลับออกมา เพื่อนำไปใช้งานต่อไปนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับ PicWish นะครับ ครับและนั่นก็เป็นวิธีการปรับภาพพร่ามัวให้ชัดเจนเป็นเรื่องง่ายๆ ด้วย PicWish Photo นะครับ ซึ่งแอปพลิเคชัน PicWish Photo นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ มี AI ที่ชาญฉลาดในการตรวจจับภาพพร่ามัว สามารถปรับให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น และนอกจากนั้นเนี่ยยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับแสงสีต่างๆนะครับ สามารถปรับแต่งตามอารมณ์หรือความต้องการของเราได้เลยนะครับ ก็ลองไปทดลองใช้งานกันดูกับ PicWish Photo แอปพลิเคชันดีๆที่อยากจะแนะนำในคลิปนี้นะครับ ก่อนจากกันก็ฝากไว้ถ้าชอบคลิปนี้ชอบช่องนี้ก็ช่วยแชร์ช่วยไลค์นะครับ ถูกใจก็กดติดตามและอย่าข้ามโฆษณาช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ